ขอหัวใจเข้มแข็ง เหมือนดังดินแกนบ่หวัน อุ้ม
อันขอโทษด้วยค่ะ พอดีข่อยสิพาพี่สาวกลับบ้าน ค่าใช้จ่ายทั้งเบิดเท่าใดคะ
คนไข้ชื่อคุณดาหวันบุญค้ำคูณหรือเปล่าคะ
แม่นจ้ะ
คุณภูตะวันจัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ จ่ายให้เบิดเลยบ่ เอื้อยหวัน เรากลับบ้านกันเนาะเอื้อย กลับไปหาอีแม่ แม่ ชมพู่กับน่านฟ้า จ่มคิดฮอดเอื้อยซุมื้อเลย เรากลับบ้านกัน ชมพู่ น่านฟ้า กลับบ้านกันเนาะเอื้อย อยากกลับบ้าน จ้ะ
ดารา เจ้าช่วยเอื้อยเปลี่ยนชุดแล้วก็เก็บของใส่รถนำเด้อ เดี๋ยวข้อยสิขับรถให้
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆที่ให้รักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียวเดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดีได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ อยู่แทบบ่ไหว หัวใจนี้ในเมื่อวาน มืดไปทุกด้านก้าวผ่านถนนคนไร้ หากบ่เจอคนดี ป่านนี้สิเป็นจังใด ทุกๆอย่างก้าวผ่านมาได้ ด้วยน้ำใจงดงามที่เจอ อยู่ในใจเสมอ
พี่ดูให้ดีอย่าให้มีพลาสติกปนเข้ามานะครับผม
ได้ครับ
บ่ อยู่ในใจเสมอ บ่
โอเคครับน่าจะครบหมดแล้วขอบคุณครับ
คุณภูตะวัน เมื่อคุณได้อ่านข้อความนี้ ข่อยคงพาเอื้อยดาวันเดินทางออกจากกรุงเทพไปแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่คุณพยายามซอยเหลือ สำหรับคุณ มันอาจสิเป็นเรื่องมนุษยธรรม แต่ทุกสิ่งที่คุณซอยเหลือข่อยกับเอื้อยดาวัน มันยิ่งใหญ่เหลือเกิน อย่างน้อย คุณก็บ่ตัดสินเอื้อยดาวันกับไอ้ทศเป็นคนผิด อย่างที่หลายๆคนได้พิพากษาไปแล้ว เส้นทางชีวิตของเฮา อาจบ่ได้มาบรรจบกันอีก แต่ข่อยก็อยากบอกให้คุณรู้ไว้ว่า คุณ สิอยู่ในใจของข่อย เสมอ
อยู่ในใจเสมอ บ่ อยู่ในใจเสมอ บ่
โชคดีนะดารา
เสียแล้ว จักยังเลย
หาลูกละมากินข้าว กินข้าวก้อนกินข้าวก้อน
โอ้เจ้ากินเขาจะกินรถแม่
โอ
เสียอยู่เลยเนี่ย
้ยอย่าเล่นหลายแห้งเล่นมันแห้งเสียนะเบาๆลงเนี่ยนี่มากินข้าว
โอ้ยจะจมไรเลยบ่แม่คนแห่งเสียแห่งจมมันก็สิแห่งเสียออกไปอีกอยากกินไปกินนะแม่
มึงก็ได้เนาะ เออนี่บักหัน คิดไปคิดมาเนี่ยก็รีตนอีดาวันมันเนาะ จากมันสิไปอยู่กินจังไหนเนี่ย แหงได้ข่าวว่าเขาสินำขาปิดปากมันเนี่ย
แล้วไผใส่เอื้อยดาววันแล้วไปสู้แล้วแม่ ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นฮอตเอื้อยดาวันนอนกอดกับแกมีน้ำซ้ำไอ้โทษเราก็ยังถือปืนอยู่ขนาดนั้น งานนี่ติดคุกหัวโตแท้ๆละ สัวครับ
มันกับแมนความมึงอยู่หันละ โอ้ยเว้ามาแล้วก็อุกอังนี่
ผมก็ยังด้วย
เอา
นั่นฟ้าชมพู่ขนของซอยหน้าได้เร็ว
แม่
ลูก เอื้อย จำเฮือนเฮาได้บ่ มันอาจสิเก่าจักหน่อยนึงเด้แต่ว่านี่คือน้ำพักน้ำแฮงของเฮา
แม่ หาน สบายดีบ่
อีดาวันมึงเป็นหยังคือฟ้าวกลับมาแท้ มึงคือบ่ถ่ายเรื่องมันซ่าสะก่อนค่อยกลับมามึงเห็นบ่นี่เศร้าบ้านเศร้าเมืองเนี่ยซ่องซาบลาบเป้าพื้นงาบงาบอยู่น่ะนะกูนี่อายคนเพราะสิใจขาดตายอยู่แล้วเนี่ย
เอาอีแม่ เอ้ยดาวันยังบ่สำบายอยู่ได้นี่อยากกลับมาอยู่บ้านเฮา เฮาก็ต้องซอยกันเบิ่งแยงเอื้อย
เออกะย้อนว่ามันเป็นลูกหั่นละกูจังคืนบ่เข้าค่ายบ่ออกอยู่เนี่ย
ตั้งแต่เอื้อยก็ไปทดไปเฮ็ดเรื่องบ่ดีไว้นะ คอยนี่โคตรอับอายขายขี้หน้าชาวบ้านเลยอะ
เรื่องบ่ดีหยัง
บ้าเจ้ายังกล้ามาบอกจังซี่อยู่ติเอื้อย
บักหาน เอื้อยอยากกลับมาอยู่บ้านเฮา ก็ย้อนคิดว่าบ้านเนี่ยมันปลอดภัยที่สุด อยู่แล้วสำบายใจที่สุด เฮาเองต้องซอยกันเบิ่งแยงเอื้อยตัวอีแม่ก็คือกัน
ชมพู่น่านฟ้า พาแม่ไปพักไปลูกไป
ครับ
ไปจ้ะแม่ แม่ค่อยๆย่างเด้อ
ให้โทษ ให้โทษ พ่อไปไสลูก พ่อคือบ่โทรหาแม่แหน่ แม่คิดฮอดพ่อ
พ่อไปทำงานจ้ะแม่ เดี๋ยวอีกบ่โดนพ่อก็กลับมาหาเฮาแล้วจ้ะ แม่นอนพักก่อนเด้อ
พ่อบ่เป็นหยังอีหลีติ แม่ฝันร้ายเด้ แม่ฝันว่าพ่อนั่น ถูกทำร้าย
พ่อเป็นหยังครับแม่ แม่นอนพักก่อนเด้อ ให้เซาก่อนเดี๋ยวพ่อกลับมา
คงเป็นเวรหรือกรรมที่ต้องเผชิญแบกหับหัวใจดังดิน ผู้คำน้ำให้กินคำดินให้อยู่อุ้มชูทั่วพื้นดินนี้ กี่มรสุมร้อยพันปัญหาแม้ชะตาบ่เห็นความดี แต่ว่าใจดวงนี้ยังอดยังทนเข้มแข็ง พ
อีหลาหลาเรื่องเล่ามันเป็นจังไหนเว้าสู่แม่ฟังดูแม่คือเห็นมึงน่ะไปให้ข่าวในงานศพคนที่ถือบักทวดยิ่งตายนะนะ
ยายเย็นดิ เจ้าใจเย็นก่อนมาได้ติ ไอ้ทศบอกว่าถือไส้ไล่ ตอนนี้ศาลยังไม่ทันได้ตัดสินเลย แสดงว่าเรายังเป็นคนบริสุทธิ์อยู่
มึงบ่ต้องมาเบาบักทิวมึงบ่ต้องมาเข่าคางอ้ายมึง ข้าวออกชูมือชูเว้นชาวบ้านเขาก็ซ่ากันแตกสวดสวดว่าอ้ายมึงน่ะฆ่าคนตายบ่มีผู้ใดเชื่อมันดอกว่ามันเป็นแพะรับบาปนั่นน่ะ
แมน ถึงไอ้สิไปแก้ข่าวในงานศพว่าเอ้ยดาวันถือขาปิดปากก็ไม่มีผลดอกเอ้ยทางดีๆนะคอยว่าให้ไอ้ทศเราไปรับสารภาพดีกว่าเรื่องสิจบ
สารภาพยังมาคัน ไอ้ทศบ่ได้ฆ่าเขาเป็นหนังต้องรับสารภาพบักหันฮะ ตอนนี้เทพานสิบ่เสือ อีกจังหน่อยความจริงก็ปรากฏ
โอ้ย แล้วย่ำใดล่ะ คอยย่างออกไปไซซุมือนี่มีแต่คนถามเรื่องเอ้ยดาวันก็ไปทศ คอยนี่โคตรอับอายชาวบ้านเลย
คันมึงอาย มึงก็อดเอา มึงหูบ่ว่าเฮือนหลังนี่ ก็เป็นเฮือนไอ้ดาวันคือกัน มันปะเต มันเป็นตาเสียใจคักแท้คันคนที่มาได้ยิน พี่น้องกันแท้ๆ ยังบ่เชื่อใจกันเลย